กับซีรีส์ที่อยู่บนทีวี
ครับ
ใช่ไหมครับ หนังก็จะมีต้นตำรับของหนัง
ครับ
ใช่ไหมครับ ตัวละครที่แต่ละตัวที่เขามี character บางคนนำมาเปรียบเทียบกันเอ้ยคนนี้จะเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่าจริงๆผมอยากบอกงี้
อืม
ผมอยากให้หนังเป็นตำนานของหนัง
อืม
ใช่ไหมครับ เป็นตำนานของหนัง
ครับ
การการที่ผมกำลังจะบอกว่าเอ้ยลองมาดูเวอร์ชั่นนี้ของผมอ่ะคือผมไม่อยากให้เกิดการเปรียบเทียบว่า เอ๊ะ ในยุคของโอลิเวอร์ทำแล้วไปเปรียบเทียบกับยุคเก่า จริงๆแล้วผมมิบังอาจเปรียบเทียบเลยอันนี้พูดตรงๆนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ในใจ อยู่ในใจของคุณผู้ชมมานานยาวนานมาก จนผมมองว่านั่นคือตำนาน แล้วผมไม่อยากให้เปรียบเทียบ ฉะนั้นในเวอร์ชั่นของผมเนี่ย อาจจะแปลกอาจจะแตกต่างไป มันก็เกิดขึ้นจากการที่ผมนำเรื่องนี้มานำเสนอในรูปแบบของของเวอร์ชั่นนี้ ฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าภาพยนตร์แล้วมาเปรียบเทียบกับยุคของผมนั้น จริงๆด้วยจากใจเลยผมมิบังอาจเปรียบเทียบแน่นอน
ครับ
อยากให้เขาเป็นอมตะของเขาต่อไป แต่ชื่อตัวละครสถานการณ์จะใกล้เคียงกัน แต่จะเป็นรูปแบบอันไหนนั้นเนี่ยแหมโดยธรรมชาติผมก็ต้องบอกว่าอุบไว้ก่อน นั่นแหละครับ
แต่ก็จะมาเพิ่มฉากให้มันมันขึ้น
ให้มันเหมือนขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับ ให้ให้เข้ากับยุค
เข้ากับยุค
ยุคสมัยนะครับ
บทขายขาย
อ่าคุณชุนครับ คุณชุนเป็นคนเขียน ชุนเป็นคนเขียน
อืม
อ่าใช่ใช่ครับ
อย่างงบเมื่อกี้บอกว่าแบบค่อนข้างทุ่มไปเยอะ มันเยอะขนาดไหนพี่เวอร์สำหรับพี่เวอร์นะว่าแบบ
กี่กี่กี่หลักครับ
อุ้ยก็
สิบ
ก็ช่องก็ช่องให้ให้การให้เขาเรียกใช้คำว่าทุ่มใช่ไหมครับ ก็ก็ก็ได้เพราะว่าเราก็ ทุ่มทั้งสภาพกำลังกำลังเงิน
อืม
production กำลังกายกำลังใจ
ครับ
ใช่ครับ
ครับพี่บิว
แล้วก็แล้วก็ด้วยความที่มันเรามีประมาณ สิบ อี พี
อืม
จำนวนถ่ายทำเราก็น้อย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยแต่ละฉากที่เรานำมา เจ็ด คนรวมกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก
ครับ
นั่นแหละครับ
มัน
อ่ะพูดถึงนักแสดงหน่อยนักแสดงแต่ละคนเป็นไงบ้างคะปิดกล้องไปแล้วด้วยถ่ายทำเป็นไงบ้าง
คุณเป้อารักษ์เราไม่ต้องพูดถึงเขาเล่นได้ทุกอย่างที่เราต้องการ
ครับ เออคุณภาพ
เขาทำอะไรเราก็รู้สึกได้เลย
เออ
แต่ที่เหลือทั้งหกท่านก็ออกมาได้ดี
ครับ
นะครับ ออกมาได้ดี จริงๆถามว่าพวกเขามีความกดดันไหมพวกเขาก็มีความกดดัน
อืมว่า
เพราะว่าหลังจากที่โปสเตอร์ออกไปแล้วมันเกิดการเปรียบเทียบ
อืม
ว่า เอ้ย อะไรอะไรนะ ไอ้อะไรมีตลอ
เออ
ใช่ไหมครับ มีตลอจริงๆผมจะย้อนกลับไปว่า
มีตลอด
ด้วยความสัตย์จริงผมมีบางอาจเปรียบเทียบอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็เวอร์ชันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ จะถูกใจหรือหรือไม่ถูกใจ ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในวันที่ on air กัน
อืม
นั่นแหละครับ
แต่
แล้วน้องๆแต่ละคนได้กลับไปดูเวอร์ชันก่อนไหมพี่ หรือแบบไม่
ดูเขาก็ดูกันนะครับเขาก็ดูกันแต่ว่าผมมองผมก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่า อ่ะเราขออนุญาตพูดถึงบุคคลสำคัญในวงการตลกเราคือน้าค่อม จุกเบี้ยวสกุลแสดงโดยน้าค่อม
ครับ
น้าค่อมคือน้าค่อม มันจะไม่มีวันที่มีใครแสดงได้เท่าหรือดีกว่าน้าค่อม
อืม
สมมุติหนึ่งในหกคนนั้นซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นจุกเบี้ยวสกุล
ครับ
มีใครบ้างคะหกคนที่
หกคนที่
ก็ก็ตามตามตามที่ประกาศไป
ประกาศไป
ตามประกาศไปก็เป็นเป็นพระเอกช่องเจ็ดทั้งหมดเลยก็จะมีคุณโอ๊ตชาคิดมีคุณบิวนะครับมีคุณแทน อ่ามีคุณโหน นะครับอ่ามีคุณแชปวรากรแล้วก็มีน้องใหม่จากอ่า จี เอส เอ็ม อีกหนึ่งท่านหก หกท่านรวมกับคุณเป้เป็นเจ็ด
คุณเป้เป็นเจ็ด
ใช่ไหมครับคราวนี้ อ่า จะไม่มีใครแสดงได้ดีกว่าหรือดีเท่ากับนาคอม
น้ำคอม
ผมเชื่อว่านับจากนี้ไม่ว่าจะกี่ยุคนาคอมคือนาคอมถูกไหมครับฉะนั้นจุกเบี้ยวสกุลที่แสดงโดยนาคอมเนี่ย
อืม
จะกลายเป็นตำนานของพวกเราตลอดไป
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งมีคนมาแสดงเป็นจุกเบี้ยวสกุล ผมก็เชื่อว่าเขาก็จะเป็นแบบอย่างที่เขาจะไม่มีวันที่อุ้ย แสดงดีกว่าเป็นไปไม่ได้แสดงสู้ไม่ได้เป็นไปได้เพราะนาคอมคือนาคอม
อืม
ใช่ไหมครับฉะนั้นอ่ะผมเลยมองว่า กลุ่มพวกเขาคือกลุ่มตำนานนะครับแล้วก็กลุ่มผมเหมือนเด็กที่เกิดในยุคนี้ ใช่ไหมเราก็จะไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่เกิดในยุคนั้นใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละยุคก็จะมีความสำคัญแล้วก็มีทรงคุณค่าของแต่ละยุค
ครับ
ผมผมได้อ่านได้อ่านคอมเมนต์เยอะนะครับถึงการเปรียบ ผมเข้าใจแล้วผมก็เคารพในสิ่งที่คอมเมนต์มาทุกคอมเมนต์เพราะถือว่าทุกความคิดเห็นทุกคนมีสิทธิ์ถูกไหมครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในมุมต่างๆอันนี้ผมเคารพสิทธิ์แล้วก็เคารพทุกคอมเมนต์แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ยังไม่เคยพูดที่ไหนด้วย
ครับ อ่า
ก็เลยอยากจะบอกว่า ยุคนี้ก็ขอขอลองเปิดใจดูครับว่าเด็กยุคนี้เขาเล่นกันยังไง
อืม
อ่าใช่ไหมครับเราอาจจะนึกถึงนักคอม หนึ่งในหกคนนั้นอาจจะเป็นจิ๋วจุกเบี้ยวสกุลอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจแต่ผมผมด้วยความเคารพว่า นักคอมคือสุดยอดที่ไม่มีใครเปรียบได้ไม่มีใครเท่าได้
อืม ครับ
ลองเปิดใจให้เด็กพวกนี้มันดูนั่นแหละครับ
อืมแต่ละครหรืออะไรของพี่ว่าเวลากำกับอะไรเงี้ยพอคนแบบพูดถึงมันเป็นกระแสฮิตตลอดเลยเงี้ยเนาะ
เรตติ้งก็จะ
ยังไงบ้างเออเรตติ้งดีทุกเรื่องเลยพี่พี่
โอ้อันนี้ต้องต้องขอบขอบคุณขอบคุณแฟนๆด้วยครับด้วยด้วยก็ด้วยความ
พูดถึงอะไรคอมเมนต์
เมตตาของผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ด
ครับอืม
เอช ดี แล้วก็รวมถึงนักแสดงที่เขาแสดงดีจนผมอาจจะไม่ต้องกำกับอะไรมากนะครับ
ครับอืม
นะครับ
มียูลงยูริอะไร
มี plan มีแผนเรื่องอะไรอีกคะนอกจาก
แต่เรื่องอะไรไหม
ในอนาคตข้างหน้าเรามีโปรเจกต์กับทางช่องเจ็ดอยู่อยู่อันนี้ เขาชอบให้พูดว่าขออุบเอาไว้ก่อน
เป็น เออ
แต่ปีหน้ามีแน่นอนครับ
มัน มันเป็นเกี่ยวกับอะไรพี่ว่ามันเป็นยูริมันเป็นวายมันเป็นอะไรที่เราแบบ
เหมือนตอนนั้นที่เคยถามว่าแบบยูริหรือวายหรือเปล่า
เราเออว่าเป็นวายนะเออยูรินะ
โอเคเดี๋ยวเราแยกสองประเด็นก่อน
อ่า
เดี๋ยวยูริเก็บไว้ก่อน
ยูริก่อนนะเอาเอา
เอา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 โปรเจกต์กับทางทางช่อง
จองช่องก่อนมาโอเคครับ
อ่า อ่าอ่าเรายังมีเรายังมีอยู่ อยู่อยู่หลายหลายโปรเจกต์อย่าให้ผมนับเรื่องเลยเดี๋ยวมัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นจะบอกว่างานเยอะแต่จริงๆงานเรายังไม่เยอะ
อืม ไม่แต่เขาบอกว่าพอแบบโปรเจกต์ที่จะเปิดไม่ต้องเป็นลับอะไรเงี้ยของพี่เวอร์คือมันต้องเลิศต้องปังอยู่แล้วหลายคนก็แบบว่าเออตั้งหน้าตั้งตารอว่ามันจะมีเรื่องอะไร
ครับ ก็ปีหน้าเรามีครับเรามีเพราะตอนนี้ยุคมันเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นเรื่องของซีรีส์แล้ว
เออ
เราสังเกตไหมครับว่าตอนนี้
ใช่ครับ
เราจะดูซีรีส์ที่มีความยาวระหว่าง แปดถึงสิบสอง อี พี
ใช่
ใช่ไหมครับ
เดียวแค่นั้น
ทางค่ายก็จะผลิตลักษณะแบบนี้ออกมาให้กับทางช่องแล้วเราก็ได้รับโอกาสจากช่องให้ผลิตแนวซีรีส์ตรงนี้ด้วย
ครับอืม
ส่วนเมื่อกี้คำถามเรื่องยูริยังอยู่ในโปรเจกต์ที่เรากำลังคุยกันอยู่ครับเพราะจริงๆแล้วอ่ะผมเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าผมทำอยากทำยูริผมอยากทำบู๊แบบหนักๆอยากทำบู๊แบบ
ยูริ อ๋อ อืม
นางเอกโดน
โดน
นางเอกโดนตีนได้อ่ะ
โอ้โห
โดนระเบิดโดนอะไร
โดนระเบิดโดนอะไรนะ
<laughs> โดนระเบิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่าโปรเจกต์ของเราอยู่ในระหว่างของการ
มีเล็งไว้ไหมพี่ว่า
คุยในเรื่องของบท
ครับ
ใช่ไหมครับพอบทมันจบหมดแล้วเนี่ย
อืม
เราก็จะเปิดทำการ cast
แคส
นะครับแล้วก็หาผู้เหมาะสมเข้ามาแต่ยูริอันเนี้ยอาจจะขยับไปข้างหลังหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรามีโปรเจกต์กับ
ครับ อืม
กับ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 ในเรื่องที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้
อันนี้ พูดมาครับ
เรายังมีโปรเจกต์ภาพยนตร์อีกด้วยนะ
โอ้
ใช่อย่างอย่าง สามสิบเอ็ดธันวาเนี้ย ป๋าโกพิเชษศิลาชา
ปอบดิบดิบ
ปอบดิบดิบ
ใช่ปอบดิบดิบ
ปอบดิบดิบ
นะครับเข้าฉายสามสิบเอ็ดธันวา
วันนี้ปีใหม่เลย
ป๋าโกกำกับผมเป็นผู้ช่วยนะ
อ่า
อ๋อ
อ่าไม่ป๋าโกกำ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ว่า
อ่าป๋าโกกำกับครับผมเป็นผู้ช่วยสามสิบเอ็ดธันวาก็จะเข้าฉาย แล้วก็จะเป็นภาพยนตร์ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกในปีนี้มั้งที่ฉายพร้อมกับสปป.ลาวด้วย
ครับ
ในวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
แล้วก็วันที่ยี่สิบสามเรามีรอบ
รอบ
เพลส
รอบเพลส
ใช่
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
สามธันวา
ยี่สิบสามธันวารอบเพลสนะพี่
ยี่สิบสามธันวาใช่
ครับ
แล้วก็
จัดที่ไหนรอบเพลสครับ
จัดที่
มี
ใกล้ๆก็ได้ใกล้
ฮะ
เดี๋ยวใกล้ๆที่ไหนนะ เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์โอเค
ใช่แล้วในปอบดิบดิเรามีเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยนะ อ่า
อะไรอะครับ spoil
ยังเดี๋ยวไปดูวันที่ยี่สิบสาม
โอเคเดี๋ยวรอยี่สิบสามนักแสดง
นักแสดงที่เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆ
ไปจริง
แล้วก็เป็นเจ้าแรกด้วยเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเขาก็น่าจะมางานด้วยเหมือนกัน
โอ้โห
ตำนานเหมือนกลับมากันกันหมดเลยทั้งแบบตำนานปอบพี่ยิ่ง
ใช่ก็
ตำนานปอบ
ยงอะไรหลายคนเลย
ใช่ก็นำโดยพี่หน่อย
ไม่หน่อยไม่หน่อย
แม่หน่อยที่เราบอกว่าปอบหยิบ
ปอบหยิบ
ใช่ไหมครับแล้วก็เหล่านักแสดง
หมอปลา
ยี่ อุ้ยรู้ได้ไง
หมอปลา
รู้
แหมรู้ด้วย
เนี่ยเขา exclusive มากคนนั้นน่ะ
อ๋อครับก็จะมียี่สิบสามจะเป็นรอบ
เออหมอปลา
press แล้วก็ฉายจริงก็เป็นสามสิบเอ็ด
ครับ
ครับแล้วก็ทางค่ายก็ยังมีภาพยนตร์ อ่าที่กำลังจะทำในปีหน้าอีก ใช่
ๆโอ้ยงานเยอะ
งานเยอะมากอ่ะพี่เวอร์
โอ้ยผู้ใหญ่เอ็นดู
เออแต่เยอะจริง
หรอ
ใช่
พี่ว่าได้พักหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับหรือเวลาคุมบางคนบอกว่าโอ้พี่ว่าต้องเป๊ะเป๊ะทุกอย่างเลย
พัก ผมก็ผมก็ได้พักแหละงานเยอะดีกว่าไม่มีงานเนาะเอาตรงๆนะอันนี้ต้อง
หรอ เออจริงจริงจริงพี่ว่าจริง
เขา
ต้อง
มีแรง
บอกว่าทำ
ขอบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณพี่พี่ด้วยที่เขียนข่าวเยอะๆ
เออถนัดโซเชียล
เฮ้ยเอาไอ้เวอร์มากำกับดีกว่าเอาทีมไอ้เวอร์ทำดีกว่าอะไรเงี้ย
เออถนัดถนัดโซเชียล
เขาบอ
ใช่
เออ
กว่าทำงานกับพี่เวอร์โหดโหด
เวอร์มู
โหดมากเขาบอก
จริงไหม
ฮะ
เป๊ะมากโหดแล้วก็เป๊ะ จริงไหม
คือผมไม่
เนี่ยมีคอมเมนต์บอกว่าจริงครับจริงครับเต็มเลย
ผมผมแค่เป็นคน ผมแค่เป็นคนเสียงดัง
หรอ
ไม่มีอะไรหรอกผมแค่เสียงคือผมมาทำ action
เออใช่
แล้วผมก็มีแต่ผู้ชายผู้ชายผู้ชายระเบิดปืนเอฟเฟกต์
แล้ว
stunt
ต้องเสียงดังหน่อยนะ
ดังๆหน่อยแล้วมุมซ้อมพี่เวอร์มีไหมครับที่จริงเวลา
แม่ มีอยู่กับแฟนไงเป็นลูกไก่เลย
ปิดเลยดีกว่าถ้าอยู่กับแฟนปิดเลย
อ่าใช่อยู่กับแฟนนี่เป็นลูกไก่เลยใช
เออ แต่อยู่กั่บนักแสดงผู้ชมผู้ชายไม่ได้เราต้อง
ไม่ได้แล้วต้องแบบ
ก็ก็ก็ธรรมดาเวลาเราทำมันมันก็ต้องเสียงดังใช่ไหมครับระบบการบังคับบัญชาในกองอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ นักแสดงกลัวไหม
ไม่กลัว
อ๋อเหรอ
ไปพวกนี้มันไม่กลัวผมหรอก
ไม่กลัวใช่เหรอ
ไม่กลัวหรอก
เขาบอกว่ากลัว
ไม่กลัวไม่กลัวได้นั่นแหละครับ
เออ เหรอ
ได้
โอเคเนาะโอเคครับ
เวอร์นี่มูมูเก่งแน่เลยเนี่ย
อะไรนะ
อะไรนะ
งานเยอะมูเก่งแล้วมู
มูเก่งเหรอพี่นี่ไงมู
แฟนมูเก่ง
อ๋อมีหน้า
ใช่แฟนมูเก่ง
อืมแต่ของพี่ว่าทั้งมูเก่งทั้งเรตติ้งอะไรทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ฝากภาพยนตร์ปอบดิบ
ปอบดิบๆได้พี่ว่าฝากแล้วสามเอ็ดได้ครับ
ฝากฝากหน่อยนะครับ ก็ ฝากภาพยนตร์ปอบดิบๆนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
สามเอ็ด
เราจะเข้าฉายพร้อมกันสองประเทศคือประเทศไทยแล้วก็สปปลาวเป็นภาพยนตร์เบาสมองช่วงปีใหม่
ครับ ไปได้ลาว อืม
พาครอบครัวกันไปดู
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัย
นะครับ เอาขำอย่างเดียวมีความสุขในช่วงปีใหม่ขอบคุณนะครับ
เออ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ว่าครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ